บ้านเฮาให้โชคสวัสดีพี่สุผู้สุคนครับผม มาแล้วพี่น้อง ปู่ขอนแก่น วันวันที่ หนึ่งกันยาสองห้าหกแปดเนาะพี่น้อง เบิ่งผลวันที่สิบหกสิงหากันก่อนพี่น้อง เลขมันออกนี่ เลขมันเลขบนมันออกหกห้าเนาะเลขวิ่งของปู่บัดกอดข้อกันมาบัดนี้ ห้ากับหก เน้นที่หกหกหรือมาบนมาล่างเนาะพี่น้องเนาะ เลขบนออกหกหาเลขล่างออกหกสามเนาะ ปู่ก็เน้นติดหกบัดนี้ มึงเนี่ย หกสี่เลขบนออกหกสามหกหาเนาะพี่น้องมาดูเลยเด็ดเสียดาย แต่แต่แค่เสียวเนาะพี่น้องเนาะ เอาเอาไหมพี่น้องเลขจับคู่ว่าเขาแต่ว่าเลขวิ่งว่าผิดหวังดอกพี่น้อง เลขวิ่งปู่ขอนแก่นบ่เคยหลุดดอก เนาะ เลขวิ่งปู่ขอนแก่นนี่ บ่เคยหลุดเลยล่ะ เนาะพี่น้องเฮา ถ้า เอฟ ซี อยากซอยค่าน้ำมัน หรือว่าค่ากาแฟให้พ่อเซียนตาทิพย์เนาะ เอฟ ซี ก็ถามกันมาหลายกว่าวัน ก็โทรมา บ้านก็โทรมาสองเจ้าสามเจ้าเนาะบอกไปตาม เซียนตาทิพย์กับพ่อย่าเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันก็อยู่คนละอำเภออยู่คนละฝากฟังเพราะมันไกลเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าพี่น้องอยาก ให้ค่ากาแฟพอเซียนตาทิพย์พ่อย่าเนาะพ่อย่าเพิ่นกินกาแฟหลาย มื้อละสี่ห้าซองเนาะพี่น้องเนาะ ถ้า เอฟ ซี พี่น้องท่านใดโชคหมานกับพ่อย่ากับเซียนตาทิพย์ ค่ากาแฟได้พี่น้องได้ก็สิโซ่บ่โดนได้พี่น้องได้แคปหน้าจอเอานี่ สิไปมื้อนี้ล่ะนี่ สิโซ่บ่โดนพี่น้องโซ่โดนบ่ได้ ผิดกฎ พี่น้องเฮาก็เบิ่งแล้วก็แคปหน้าจอเอา ปู่ขอนแก่นเนาะวันที่หนึ่ง ปู่ขอนแก่น วิ่งบนล่าง บนล่างคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็เลขปูก็บ่ได้ปักหลักพร้อม แปด แปดกับเจ็ดเป็นไงพี่น้องมีตัวมักตัวชอบป่ะ แปดกับเจ็ดงวดที่แล้วก็หากับ หากับหกงวดนี้บัดแปดกับเจ็ด เน้นเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ งวดที่แล้วก็ เน้นหกมาบนมาล่างได้ล่ะ งวดนี้ปูเน้นเจ็ดพี่น้อง จังได้กับมาบ่บนกับล่างล่ะ ปูมั่นใจ เอฟ ซี อัน เอฟ ซี ที่อัน มาขอเบอร์ปูบ่มีเด้อพี่น้องเด้อมีแต่ไลน์ ที่ปูที่ เอฟ ซี หรือว่าที่ให้แนวทางมานี่ นี่ล่ะเพิ่นก็แคปหน้าจอเพิ่นก็ ไอ ดี ไลน์มาเบอร์นี่นะพี่น้องนี่เบอร์นี่เห็นบ่นี่เพชรพารวยนี่เห็นนี่ล่ะ ที่เพิ่นส่งมาให้ เอฟ ซี ขอเบอร์นี่บ่มีเด้อพี่น้องเด้อ มีแต่ไลน์ แปดสาม แปดเจ็ดพี่น้องบ่ต้องจับพร้อมบัดงวดนี้ปูจับให้พร้อมเลย งวดที่แล้วหากับหกก็จับงวดนี้จับให้พร้อมเลยแปดกับเจ็ดนะ โอ้ยทางนี้ไปเขียนห่าง แปดหกเด้อพี่น้องเด้อ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า ส่วนเลขสามตัว แปด เจ็ด สี่ เก้า เจ็ด ห้า นี่ได้พี่น้องเด้อ เลขสามตัวกับสองคู่สองหาง ที่ปูให้มากก็ได้ แต่ว่าส่วนตัวเน้นนี่ปูเน้นติดเจ็ดหมดเด้อพี่น้องเด้อคืองวดที่แล้วนี่แหละ งวดที่แล้วปูก็เน้นติดหกหมดงวดนี้ก็เน้นติดเจ็ดหมดเด้อ อ่ะพี่น้องเฮามักชอบตัวใดหาลอตเตอรี่กัน เลขบ่หลายคู่หลายหางดอก งวดที่แล้วก็วิ่งหาหากับหกก็กอดข้อกันมากงวดนี้ปูจับให้พร้อม วิ่ง วิ่งแปดกับเจ็ดปูเน้นเจ็ด แปดสาม แปดเจ็ดแปดหก เจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าปูเน้นติดเจ็ดได้พี่น้องเด้อ ส่วนเลขสามตัวนี่แม่น แปด เจ็ดสี่เก้าเจ็ดห้าพี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเอา ถ้ามักถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่าน ตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะพี่น้องไม่ชอบก็ผ่าน กราบขอบพระคุณปู่ขอนแก่นในหลายกับผมเอาโชคมาในแห้งปังๆกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม บ้านเฮาให้โชคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม